SV แปด สบายดีตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าก่อนจะไปบริษัทก็นำจัดส่งเนาะ ลูกๆเนาะ จากนี้กำลังก่อนสิไปจัดส่งเนาะ เราก็ทางเราก็ได้พากันเข้ามารับสินค้าอยู่บริษัท SV แปด ของเราเนาะ บ้านห้วยเลา นครปากเซ แขวงจำปาสักเนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปแล้วเนาะ นี่เห็นบ่ เออ ตอนนี้สะตรงไปเนาะก็สิเป็นบ้านคันเกิงเนาะ ทางเข้าอยู่กับทางไปเอาแร่ทรายเลยเนาะ นี่จะเห็นเลยเนาะ สีขาวๆแบบนี้พวมสร้างแล้วเนาะ เมื่อบ่โดนมานี้เนาะ บรรยากาศยามเช้าก็สิมีแดดเนาะ มีลมแหน่เนาะ หลังจากนั้นแล้วก็เกียมเนาะ นี่เห็นบ่ สำนักงานเราอยู่ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ได้ย้ายเข้ามาแล้วจากบ้านคันเกิง เอ่อ ย้ายเข้ามาบ้านห้วยเลาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เช่าแล้วเนาะ
เช้าเช้ามื้อนี้เนาะเตรียมจัดส่งสินผลิตภัณฑ์เนาะไวโกและคิมเมนซันเนาะ
จากนั้นแล้วเราก็
<coughs> ตอนนี้กำลังจะจัดส่งไปที่แขวงสาละวันเจ้าเนาะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ต้องการรับโพสต์ไปโพสต์ขายเนาะหรือว่ารับไปขายก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะเออพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ต้องการเฮ็ดที่ออนไลน์เนาะออนไลน์แบบว่าบ่ต้องลงทุนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสามารถรับผลิตภัณฑ์ของเราเอาไปโพสต์ขายก่อนได้มีออเดอร์แล้วจังรับมาเนาะแถวทางพวกเราบริษัทพวกเราจัดส่งให้และเราจะเราจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์และแบ่งเป็นกำไรให้ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ต้องการรับไปขายก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะตอนนี้ก็กำลังขายดีพี่น้องเนาะเออนี่เช้าๆตอนเช้าเนาะก่อนที่กำลังจะไปเฮียนเนาะตอนนี้เนาะกำลังจะไปส่งลูกไปเฮียนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ต้องการเนาะรับไปขายก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยเนาะนี่จัดไปส่งรัวๆแบบนี้เนาะเห็นบ่นี่ขายดีเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการรับไปขายเนาะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่สอง สี่ หก แปด สิบโอเคอ่ะเรียบร้อยปิดไว้